SUPERCHART อันดับที่ 10 ผู้หญิงเทาๆ หญิงลี ศรีจุมพล สายมักม่วนถูกใจสุดๆสำหรับผู้หญิงเทาๆ ซิงเกิลใหม่จากลูกทุ่งสาวหญิงลี ศรีจุมพล ที่แต่งเองร้องเองและเรียบเรียงโดยอาจารย์คู่บุญ สวัสดิ์สารคาม ล่าสุดเข้าชาร์ต 10 อันดับเพลงดังของคลื่นลูกทุ่งสุดฮอต FM 90 ลูกทุ่งรักไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะหญิงลีศรีจุมพลค่ะ วันนี้หญิงลีดีใจมากๆเลยนะคะ ที่เพลงผู้หญิงเทาๆเข้าชาร์ตอันดับ 10 คลื่นลูกทุ่งรักไทยแล้ว ขอขอบคุณมากมายที่แฟนๆขอเพลงกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ และก็ขอขอบคุณสำหรับพี่ๆดีเจทุกท่านเลย ยังไงก็ฟังเพลงผู้หญิงเทาๆให้สนุกม่วนจอยกันยาวๆกันเลยนะคะ ขอกันเข้ามาที่คลื่นลูกทุ่งรักไทยได้เลยค่ะ ผู้หญิงเทาๆผู้หญิงเทาๆไม่ได้เอาแต่ใจ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย